สีบรอนซ์เงินกำลังมาแรงนะครับช่วงนี้ กับเจ้าคันนี้เลย Honda Civic FC 1.8 EL ตัวท็อปนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก Enkei Pro 1ขอบ 18 จัดทรงเรียบร้อยสวยๆครับผมช่วงล่างเป็นของ silver นะฮะตัวนี้ สเกิร์ตรอบคันตัวนี้สวยนะครับ ไม่เลอะเทอะเรียบๆรถสีบรอนซ์ล้อสีขาวตัดกันมากเลยครับ นี่ครับผมห้องเครื่องสวยครับ ค่าตัวเบาๆนะครับ 449,000 นี่เลยครับ ได้ขับรถหล่อๆสวยๆไปเลย ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ปรับไฟฟ้า สวยๆครับ เดิมๆ เลขไมล์ประมาณ 200,000 กว่านะฮะเบาะหลังสวยๆครับ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ คุยกันก่อน ขอบคุณครับ